บรรยากาศมื้อนี้เนาะ สีลมๆ หนาวๆ บรรยากาศเป็นตานอนเว็นคัก ตื่นมามื้อนี้หมากลำไยก็ยังเต็มหน้าบ้านอยู่พี่น้อง เว้าแล้วว่าพากันขายเบิด ขายเบิดว่าซั่น <laughs> ลำไยจ้า อยู่ในนี่ยัง 20 กว่าโลเนาะ มื้อนี้ซอนสิมาแพ็คลำไยใส่ถุงแล้วก็เอาไปแจกอยู่ในหมู่บ้านเนาะ สบายดี สบายดีตอนสวยเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อ พอดีบ่าวน้ำมาพอดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
บ่าวเอื้อบ่าวน้ำน่ะจนมา มื้อวานนี้น่ะพากันเว้ากันว่าอยากอบไก่ใต้น้ำอีหยังหั้นนะเนาะ และบัดทีนี้ลาวน่ะเอาไก่มา ซอนยังบ่ทันได้ไปแจกหมากลำไยซ้ำว่า <laughs> แจกอยู่มื้อสองมื้อเลยนี่เนาะ เดี๋ยวสิหาถุง
สองมื้อแล้ว
สองมื้อพี่น้อง มื้อวานนี่นะ ของหน้ามาลาก็ไปแจก แจกในหมู่บ้านละแวกนี่เนาะ แล้วว่ามื้อนี้นะว่าสิขึ้นไปในบ้าน ไปส่งให้อยู่
ทำอะไร
อุ๊ย ตกใจ
ใส่ถุงจ้า จะไปแจกแล้ว
แจกอีกแล้วเหรอ ระวังคนที่เขากินไปจะเป็นเบาหวาน
เขาสิปล่อย
แจกสองมื้อติดแล้ว เมื่อวานเนี่ยอำมาลาไปแจก นางไปแจกฮอดสงตูนเมื่อวาน
อันนี้เขาก็สิขึ้นมาในบ้าน
ยังบ่เบิดพี่น้อง เพราะว่ามันเหลือลำไยสามถุงเนาะ
30 กว่าโล
สามถุงนะคือ 35 โล ถุงหนึ่งกับแจกญาติพี่น้อง อีกสองถุงไปแจกชาวบ้าน อันนี้นะของเอื้อยอัน ดาราวัน เมื่อวานอำมาลาก็ไปแจก ทั้งเบิดจักโลบุ
หลาย
หลายอยู่ แม่น 40-50 โลบ่
แต่มันสิดกเนาะ
ต้นเดียวเนาะ
อันต้นเดียวยังบ่ได้เบิด
งาสุกสิหัก
แท้กะต้นบ่กี่ง่ายมาดกดก
ขนาดว่ามันหล่นน้ำลายเนาะ แบบว่ามันสุกแล้วมัน
มันสุกมันแตก คืออยู่บ้านมันมีแต่แตก ลำไย
เอาหมดยัง มันมากินมันหวานนั่นเด้ โตหนึ่งขีด มันหนัก
มันหนัก
มันหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่
เบิ่งแหน่ คันอันตัวที่มันอันนั้นอีหลีนะ มันหน่วยใหญ่
ตึงเนาะ
นี่
หมากที่มัน
เขาบอกว่าคันอยากให้มันได้เกรด พวกที่แบบเขาส่งโรงงานที่มันได้เกรดอีหลีน่ะ เขาดูแลเด้
แล้วเขาบ่ให้มันหลายหมากเหรอ
เออ แล้วก็บ่ให้มันหลายพร้อมดูแล คล้ายๆ คือองุ่นเห็นบ่ องุ่นหรือแอปเปิ้ลน่ะ เขาต้องแบบเก็บออกนำอ่ะ คันมันหลายซอเขาเก็บออก เพราะมันควบคุม มันสิได้แบบ
คล้ายๆ คือแบบทุเรียนเนี่ยค่ะ
ให้มันได้เกรดนั่นเด้ ให้มันได้เกรด คันปลาธรรมชาติแล้วมันก็บ่ค่อยอันนี้ บ่ค่อยลูกใหญ่ เห็นบ่ นี่ ซอที่มันอันนั้นมันก็นี่หน่วยใหญ่
คันหลายแล้วมันก็ยังน้อยหน่อย
มันบ่ค่อยตื่น
อ้าว โถ ยังคือเวียดนี่แหละ ทุกคนไปค่ะ เกือบได้ก้อยงัว จะแวะเฮือนเราแล้วเมื่อวานนี้นะ มาฮอดแล้วทุกคน มัน 20 กว่าถุงพุ้นเลยค่ะ ใส่เข้ารถอย่าคือเวียด อุ้ย มา
ใหญ่จ้า บ่จ้า
สิถ่าย
ฮะ ถุงหนึ่งก็มีหลายหมากอยู่
บอกคือตายห่าแท้แล้ววะ
เอามาจากไทยพุ่น เอามา
ให้อีพ่อเฒ่า อันนั้นพ่อเฒ่าเบาเจ มาแต่สานุมาน
สานุมาน เขามีแบบว่าเนื้อหวานหวาน
ให้ชิมพร้อม
บ่ทันได้ซื้อเลยกินแล้ว ถุงละ 100 ได ถุงละ 100
ชิมก่อนกินวะ
ชิมก่อนเหรอ ถุงละ 100 บ่ เออ
เอ๊ะ
บ่เล่นเอามาแจก บ้าก็เลยซื้อถุงละ 100 บ่ เอามาแจก ถุงละ 100 มีซื้อแล้ว
เออ ขอบใจหลาย
เรากำลังสิจ่ายเงิน
เดี๋ยวซื้อไข่
บ่ เฮามาแจก ขอบใจหลายๆ
เออ โดย โดย โดย
ไป
มี
เขาบ่ได้มาส่องเบิ่งอีพ่อเฒ่าอีกเทื่อ
โดย โดย
ทางบ้านเราพาข่อยไป
โอ้ คันเห็นใจค่าน้ำมันรถข่อยก็ยังดี 5 บาท
รถน่ะก็จนบ่ได้ดับ
เออ เอาอยู่หลายคนแท้
อ๋อ เราอยู่นี่บ่ เอา แม่เฒ่าห้องเราก็อยู่นี่บ่
เออ ขอบใจหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ເອື້ອຍເອົາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າຫ້ອງອີກແນວ ຄົນຫຼາຍ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າມາຈອບຄົນປ່ວຍພີ່ນ້ອງ.
ແບ່ງກັນກິນ. ກໍຮຽກວ່າໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ໂລດ.
ຜູ້ຢາກໄດ້ເປັນພູດ ໂອ້ຍ ກິນນຳກັນຫັ້ນແຫຼ້ວ <laughs> ເຮົາຢ້ານມັນບໍ່ຄູ່ກັນ.
ຫາແຈກຫາຈ່າຍ.
ຍັງໃຫ້ມີລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ.
ສາທຸ.
ຢ່າຊ່ວຍຈັກເທື່ອພໍ່ແຕ່ໃສ່ໃຫຍ່ໆຍາວ
ເບິ່ງໝານ້ອຍມັນອອກມາເລີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ນ້ອງແຝດສາມຈ້າ ຕອນນີ້ເປັນສາວແລ້ວ. ໂດຍ
ແຕ່ລະ ຂໍເງິນເຈົ້າ ມາຢືມເງິນ.
ແຕ່ລະເທື່ອກໍບໍ່ເຄີຍພາດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮືອນຜູ້ເຖົ້າໃນບ້ານຊ່ອນມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ. ອັນເຮືອນແມ່ເຖົ້າຂຽວ ໄປຍັງ
ເຈົ້າຢູ່ໃສ?
ອ້າວ ຂ້ອຍລະຄິດວ່າຢູ່ຕາລ່າງ ຄືວ່າຄວັນກຸ້ມຄວັນກອງ. ເອົາ ບໍ່ມັກຢູ່ຕາລ່າງ ມັນເຢັນຕົວະອີແມ່ເຖົ້າ ລະວັງຕົກເດີ.
ລາວມັກໄຟສູງ
<laughs>
ລາວໄຟສູງນະຄະ.
ປາດ ເບິ່ງຕິ ຢູ່ເຮືອນໃໝ່ຢູ່ຜູ້ດຽວເພິ່ນ.
ຄືວ່າມີຄົນຝາກເງິນມາໃຫ້ເຮົາ ມາເອົາເງິນ. ຈັກແລ້ວເຮີ້ຍ.
ເພິ່ນຢາກເປັນມິດສາຊີບບາງທີ.
ວານເຂົາກໍປຸ້ນກັນບຶ້ມໆຢູ່.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າມາແລ້ວຮອດເລື່ອງປຸ້ນ.
ອອກມາກ່ອນ.
ໂຈນປຸ້ນຮ້ານ
ມາໄລ
ຮ້ານຄ້າມາໄລ ມາໄລຊັອບ.
ບໍ່ ຄ່າຫຍັງ?
ຮະ? ຄ່າຫຍັງ? ມາຫາຕົວຍາຍເປົ່າ.
ເອີ ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເຮົາຄິດຮອດເຈົ້າ.
ເພິ່ນໜີຄ່າຫຍັງແລ້ວວະ?
ເອົາລຳໄຍມາຝາກເຈົ້າ ກິນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່.
ໄດ້ຢູ່.
ຄັນກິນບໍ່ໄດ້ກໍໄວ້ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ.
ໂອ້ ລະວັງຕົກ.
ເອີ ໄດ້
ເນື້ອຫຼາຍຫຼາຍຫວານ.
ເອົາຊີມເບິ່ງດູອີແມ່ເຖົ້າ.
ເຮັດຕີຊີມມື້ໃດບໍ່ແຊບກໍໃຫ້ວ່າແຊບ ບໍ່ຫວານກໍໃຫ້ວ່າຫວານ. ເອົາມາແຕ່ໄທພຸ້ນ ມາແຕ່ເຂມມະລາດ.
ໄມ່ໃຊ່ ຊານຸມານ.
ຊານຸມານ.
ຊຸມເຮົາມັກແນວໄກໆ.
ໄປວັນທິດບໍ່?
ບໍ່ ໄປວັນເສົາ. ແຊບບໍ່?
ແຊບເນາະ.
ແຊບ. ເອົາມາແຈກຟຣີຈ້າ FC ຊື້ໃຫ້ ແຈກໃຫ້ຜູ້ເຖົ້າກິນ.
ຫວານໆ.
ເວລາເຈົ້າແກະກິນເນື້ອ ເຈົ້າຢ່າເອົາປາກຄົບ ເພາະເຂົາສີດຢາໃຫ້ເບ້ຍນັ້ນນີ້ ນີ້ເບ້ຍນັ້ນນີ້ ເອີ. ໄປ ໄປເຈົ້າເບິ່ງ
ໄປກ່ອນເດີອີແມ່ເຖົ້າ.
ເຈົ້າທາງໃດອີກ?
ເລາະບ້ານ.
ເລາະບ້ານ.
ຄົນຢູ່ບໍ່ບ້ານນີ້?
ມີເອົາແມ່ເຈົ້າ.
ລຳໄຍ ຮະ?
ຊິຊື້ຫຼືບໍ່ຊື້? ຄືມາເວົ້າແບບນີ້ ມາຂາຍຮອດເຮືອນ ເພາະວ່າບໍ່ຊື້. ລູກນອນມາເອົາ. ບໍ່ເອົາບໍ່? ຟຣີກໍບໍ່ເອົາບໍ່?
ຟຣີກໍບໍ່ເອົາດອກ.
ເອີ ໄວ້ໃຫ້ຜູ້ອື່ນກິນຊະເນາະ. ລາວຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ຟຣີລາວກໍບໍ່ເອົາ.
ລາວມີຢູ່.
ເຮົາອຸດສ່າມາແຈກ. ເຮົາບໍ່ເອົາເດີທຸກຄົນ ນີ້ເຫັນບໍ່?
ມີແລ້ວກໍ
ເອີ
ບໍ່ແມ່ນວ່າ
ເຂົາບໍ່ໄດ້ໂລບ
ແລ້ວກໍວ່າຊິເອົາເນາະ.
ຄ່ະ ຢ່າພໍຄວັກ. ອີແມ່ເຖົ້າລາວຢູ່ພີ່ນ້ອງ ສອງເຖົ້າເດ້ ເຮົາບໍ່ເຄີຍຜ່ານເລີຍ. ເອົາ
ລຳໄຍມາຂາຍໃຫ້ເຈົ້າ. ຊ່ອຍຊື້ໃຫ້ແດ່ກວ່າ.
ຢ່າເຖົ້າ.
ຊື້ບໍ່?
ສະບາຍດີ.
ອໍ ຢ່າເວົ້າວ່າຄຳວ່າບໍ່ມີຕົວແມ່ເນາະ. ອາຊີມດູເຮົາ ເນື້ອຫຼາຍໆ ຫວານໆ ແມ່.
ຊື້ມາແຕ່ໃສ?
ພີ່ນ້ອງ ຍາມບໍ່ມີຍານາງໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ກໍມາເອົານຳລາວແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ມາເອົາໂລດ.
ມາເອົາ ແຕ່ວ່າມາຂໍຊື້. ເຮືອນລາວນະ ອີແມ່ເຖົ້າຊີມເບິ່ງດູ ອີແມ່ເຖົ້າກິນລຳໄຍ.
ເອີ
ເພິ່ນນະເອົາແຈກເຮືອນຫຼັງໃດກໍຊີມ ລະວັງນ້ຳຕານຂຶ້ນເດີ.
ຫວານເນາະ.
ຫວານເນື້ອຫຼາຍໆ.
ບໍ່ ຄົນຈ່ອຍນັ້ນນີ້ກໍ ມັນຈ່ອຍກໍມີນ້ຳຕານບໍ?
ອໍ ລາວກິນຫຼາຍເດ້.
ໂອ້ຍ ເຮົາອ້ວນເດ້ ພໍ່ເດືອນທຸກມື້ນີ້ເຮົາອ້ວນ.
ເຮົານີ້ມັນຊິຕາຍ.
ອີຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ຈະເວົ້າຄຳນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍແຈກເບິດບ້ານແລ້ວ.
ເອີ
ແຈກທຸກຄົນ. ກໍບໍ່ ໂດຍເຮົາໄປທັງໝົດແມ່ ແຈກພວກເຮົາທັງໝົດນະ.
ເອີ ເອີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ສາທຸ.
ເສືອຂອງວັດເປັນລ້ານ.
ສາທຸ. ເຮ້
ໃກ້ທ່ຽງແລ້ວ ເຂົາໜ້າຈະມາແຕ່ລ້ຽງງົວ.
ຈະແມ່ນວັນເລັງເດ້.
ຕ່າງຊົມບ້ານໄປນຳເດີຈ້າ ຕ່າງຊົມໝູ່ບ້ານນາງໄປນຳເດີ.
ບໍ່ໄດ້ພາເລາະແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ ແຕ່ເກົ່າແຈກດີດີ ຊ່ວງຂາຍຜັກ.
ເຮີ້ຍ
ມາເອົາລຳໄຍໄວ້.
ແມ່ໂຕໄປໃສດຽວນີ້ເວີຍ?
ຢ້ານເດ້ຫາເບິ່ງອັນນັ້ນນະ ລູກວັດນະຊິຢ້ານ. ມາເອົາລຳໄຍໄວ້.
ມາເອົາເລີຍ ມາເອົາລຳໄຍໄປກິນເອົາ ປ້າໃຫ້ຊື່ໆເອົາ.
ຂອບໃຈເດີ ຈ້າ. ແມ່ໃຫຍ່ອ້ອຍຢູ່ເຮືອນຢູ່?
ຢູ່ໄດ້ລະ ນອນຢູ່ນະ.
ໂອເຄ ໄປ. ທາງນັ້ນນະຊິໄຫ້ເລີຍຈ້າ <laughs> ທາງນັ້ນນະຢ້ານຊິໄຫ້ແລ້ວ. <laughs> ตอนนี้เรานอนในเทิงเฮือน นี่หมู่บ้านก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นหมู่บ้านริมทางหลังห่างๆ เนาะ มันจะจุ่มกันเป็นบางบ่อน มีป่าบ่อนเดียวก็คืออยู่ข้างวัดเนาะ เย็นๆ ในยามกลางคืนนะ ซุมเจ้าเอ้ย ขี่รถกายนะ สิฮ้อนส่ำใดมาฮ้อนหั้นนะ เย็นจ้วยรถ ถึงแล้วจ้า บ้านยายอ้อย
โอ้ย
ป้าด
เฮาซื้อบ้านแล้วเฮาก็กินกินไป
สบายดี
นอนเว็น นอนเว็นบ่ พักผ่อน
พักผ่อน
ข้าวใกล้เบิดแล้ว
เออ ยังบ่ทันได้กิน
เอา
เจ้ามาให้เฮากินให้อีกกล่องยังบ่ทันได้
มื้อนี้กินข้าวกับหยัง
แต่เด็กชื่อตับไก่เลย
อ๋อ ตับไก่ นี่
เจ้า หมากลำไย เอามาให้บ่ทันได้กิน
เพิ่นกินข้าวเจ้าพี่น้องช่วงนี้
กินข้าวเจ้าแล้ว
แต่คอเฮาออกหมด
จะให้ดูมุมกว้างๆ เด้ เราอยู่ในนี้พอดีเลย อีพ่อเฒ่า ป้าสองเฒ่ากำลังปั่นผ้าห่ม
เฮาลำไยมาขาย
ขายจ้า
ซื้อบ่ ซอยซื้อเฮาแน่กว่า อีต้นเฮาแน่ เออ เฮาหาเงินซื้อยาคุม เฮาย่านมาร ผู้ชายเชิง เฮาบ่ลืมใส่ถุงยาง แล้วเฮาย่านมาร
<laughs> จะแม่นขวงแล้ววะ อีพ่อเฒ่าน่ะสิไปหาเงินให้แล้ว อีพ่อเฒ่าแล้วก็สิไปหาเงินมาซอย
ขอบใจหลายๆ เด้อ
จ้า ชิมเบิ่งดู อีพ่อเฒ่ามาชิมเบิ่ง
เอามาแต่สนุมาน อ่ะ เพิ่นให้พรก็ให้พรผู้คนซื้อนำด้วยจ้า
ให้หั่งให้มีแล้วบาดนี้นะ ให้ร่ำให้รวยกับเก่า
เศรษฐีเงินล้านแล้วบาด
สาธุ เศรษฐีเงินล้านกับคนให้พรกับเศรษฐีนำกัน ถ้าเศรษฐีแต่ข่อยเขาสิมาปล้นข่อย
โอ้ย ซื้ออยู่แล้วบ่อนเลยกันมาแล้วจอยผู้ใดมา เพราะว่ามาแจกหาขอบมกขอบใจกันเนาะนั่นน่ะนะ
โดย
มีคนอยู่นั่นน่ะ
มีอยู่แม่ไง
ต่อ อันนี้คือสุดเลยเด้นี่ หัวบ้าน บ้านนาหัวคำพี่น้อง มาสุดอยู่เฮือนหลังนี้ นี่ สองหลังนี่ แล้วก็ป่าบ่อนทางผีอำมาลามาหาเห็ดปวก
อยู่บ่จ้า
อยู่ไส
มีใครอยู่บ่ค่ะ
อยู่ อยู่แล้วว่ะ อีแม่เฒ่าอยู่
จะกินเป็นบ่ลำไย
ฮะ เราบ่เคยกินอะไรติไปให้
ลูกเต้าเล่าเด้จ้ะ ฮะ เฮาบ่ขายเด้แม่ เฮามาแจก แล้วก็อัน
เอา เราบ่เคยกินติ
จะสิเอาให้อยู่บ่เราอะ ลูกเต้าเจ้าเด้ ไว้ให้หลานเด้แม่ ไว้ให้หลานเอา
พูดเพิ่นหน่อยทั้งนั้น
มาแจกเบิดทุกคนแหละ จอยแจกเบิดบ้าน
ขอบใจหลายๆ เด้อ
โดย
เฮาบ่เคยกินหมากนี่ ไปแล้ว อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย สาธุ เอา เอ้ย เฮาคิดว่าลาวเว้าหลิ้นได๋ แบบว่าเฮาคิดว่าลาวหลิ้นมุกกับเจ้าน่ะเด้
ขายหยังจ้า เอาให้กินซื่อ
ๆ แจกลำไยจ้า
โอเค ขอบใจเด้อ
โดย แจก <laughs>
แจก อันนี้บ่ได้ขายได้ หาแจกเอามาเลย เอา
เอาละ เราเอามาแจกใบปลิว แต่เฮาอะแจกลำไย
เอื้อยเฮ็ดยูทูบเอง เอื้อยแจก
ขอบใจเด้อ
โดย แลกกัน เดี๋ยวเฮาสิได้ฮู้ข่าวสารคือหยัง เมื่อหลังนี้เปิดเพลงนะครับ เราจะไม่ได้ถ่าย <laughs> คู่ปรับอมรินทร์ ก็คือลูกอีแม่เฒ่า
ยายกินบ่ลำไยฟรี
บ่ อีแม่เฒ่าเราซื้อมาเมื่อวานนี้ ปาดเบิ่งเฮือนเสี่ยวอำมาลาเด้นี่นะ เราสาเราเปิดเพลงบลืมบลืม
ปิดเพลงแน่บักปอบมึง ปิดเพลงแน่ มึงสิกินอยู่หมากลำไยนี่ มีใครอยู่บ่จ้า อุ้ย ผู้บ่าวพี่น้อง ผู้บ่าว เอาบ่ ใครจะขี้ดื้อบ่ย่านครับผี คนหยัง
จ๊ะ สบายดี
สบายดี สบายดี นบก่อน
สบายดีไว้
นบก่อนลูก
สบายดี
ลุก ลุก
แสบกว่าแสบตาเลยค่ะ
ลุก
จีบ จีบหอยควันไฟเข้าตา
เฮ็ดอะไรเอา
นี่ <laughs> ชิมเบิ่งดู เคยกินบ่ลำไย บางคำกินเป็นบ่
กินเป็นอยู่ สะ ขอบใจเด้อป้าเด้อ สะ
สิปิ้งหอย
เนี่ยไปขุดจิหล่อ
โอ้
ขุดจิหล่อขาย ร้อยเท่าไหร่
ร้อยละ 80
ขุดได้นี่บ่
ไปทางไหน
สั่งนำลาวนี่ก็ได้
โทรมาสั่ง
ยัง
สุกลูก ยังบ่ทันสุก
ไฟเจ้าทันได้เฮืองซ้ำ สุดบ้านแบบแท้ทูขึ้นไปเทิงน่ะก็คือบ้านนาดูเนาะ
มันสิไปทางนาดูหรือบ่
ขึ้นทางเทิงบ้านนาดูนะ อุดมไซพี่น้อง บ้านอันไอ้กอแก้วหั่นเด้เนาะ หลายผู้หลายคนก็คือสิฮู้จักลาวอยู่
มื้อหน้ารอบหน้าก็จะแจกมาเลยเนาะ แจกมันดู
เอามาให้เฮือนแม่ใหญ่น้องฟ้าพี่น้อง
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่บิวบ่ เอามา เอาแม่ใหญ่
ฟ้าได้สะ มาแต่
บ้านเจ้าพุ้นแล้ว
ปากคลองหนองหาน
เออ มันจะแซ่บ
ขอบคุณเด้อ
เอา เจ้าบ่คิดว่าซุมเฮาขายแน่ติ เจ้าบ่คิดว่าซุมเฮามาขายแน่ติ เอามาแจกนั่นแล้ว เฮาหยอกซื่อ
ๆ ได้ไหมกินยายได้บ่จิล่อนั่น
สี่ห้าโตมาซีมลำไยนี่ โอ้ย จะแม่นดูจะแม่นมัน
อยู่
เพิ่นตกใจว่ำโลดอำมาลา
ใจแล้ว ขายก็ซื้อแล้วเนาะ โอ้ บาทใหญ่เนาะ
หลายหลาย
สวัสดีค่ะ
สบายดี
ฟ้าเดสนะ
แต่พ่อป่นบ่จิล่อนะ
แรกสิวาง 10 โตนี่ป่นให้เฒ่าคำผ้า
ฟ้ากินจิหล่อเหรอ เศร้าลงดีไหมเฒ่า เศร้าลง อ๋อ นั่นเด้ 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 โตใหญ่อยู่เด้อ โตตุ้ยตีนบ้าน มาพี่จ้า เฮ้เด้ ให้ลูกค้าสวรรค์ก่อน นี่จ้า สบายดี
สบายดี
เอาลำไยมาแจกให้ ป้าเราซื้อให้ โดย เอาไปซิมเบิ่ง กินแซ่บๆเด้อ ป๊าด คือหล่อแท้ โตบักใหญ่หนึ่ง บ่เห็นกันตั้งแต่โดนๆ เอาเมือสู่แม่กินเด้อ ป๊าดโถ อันนี้ไปหลิ้นนำกันบ่ สบายดีน้อง
สบายดี
แฮ่ เอาลำไยไปให้อยู่เฮือนเด้อ
โดย
ไปหลิ้นบ่นี่ ช่วงนี้นะเด็กๆปิดเทอมพี่น้องเนาะ ก็เลยเห็นเขาเจ้าเลาะอยู่ตามบ้าน หลายคนก็สิสงสัยว่า เอ้า เป็นหยังเด็กน้อยอยู่ฝั่งลาวคือบ่เข้าโรงเรียนหั้นนะ เขาเจ้าพัก 3 เดือนเนาะ
ไปซื้อตีนนะคะ
คิดฮอด พยายามหาเงินแล้วเฮาก็คิดฮอดเจ้าละบ่าว <laughs> เอามาแจกจ้า ลำไยหวานๆ แม่น
มาแต่บ้าน
ก็ได้มาใส่ในซิหมูซิมี
โอ้ย ซื้อมาตั้งแต่มื้อก่อน ผู้แซ่ไว้ในฟรีซ เฮามาแลกกับกุ้งเจ้า <laughs> โอ้ย เว้าหลิ้น เอามาให้กินฟรีนี่แหละ บ่
บ่ หังกะเฮือนเจ้าแหละได้ถุงสุดท้ายนี่ แถวบ้านเขาได้เบิดแล้ว
เฮาจ่งไว้ เฮามาหาสองรอบ
ของข่อยผ่านมานี่บ่เห็นเจ้า
บ่ จ่งมาให้ มื้อหน้าสิมาสอนกุ้งเด้อ หาว่าเด้อ พวกนี้มันอยากหัวดีจักหน่อย จบแล้วจ้า ภารกิจแจกผักลำไยรอบหมู่บ้าน พี่น้อง จังใดก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเนาะ ที่ให้ชาวบ้านได้อิ่มหนำสำราญ แล้วก็อุดหนุนครอบครัวเฮาตลอดมา ขอบคุณค่ะ ไปแล้วเด้อทุกคน สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ถ่าอยู่เฮือน ผู้สุขภาพมาขี่รถเลาะ